สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้ช่องสรรหามาฝากกะ ได้หน่อไม้มาสิมาเฮ็ดหน่อไม้อัดถุง เก็บไว้ถ้ากินโดนๆเนาะจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดนำกันพี่น้อง จ้ะ วันนี้เราก็สิมาทำความสะอาด หน่อไม้พี่น้อง หางมันยาวๆแก่ๆสิเราก็มาแกะออกพี่น้อง เอาตั้งแต่อันหม่องอ่อนๆเนาะหม่องเป็นตาแซ่บ เอาทิ่มพวกนี้ก็เอาทิ่ม แล้วก็ มันบ่งามก็เหลาออก เหลาออก หม่องดำๆอยู่หัวจั่งซี้ก็ปาดออก เอาตั้งแต่หม่องงามๆเนาะอันหางยาวๆจั่งซี้ก็เราก็ตัดออกพี่น้อง นี่ หน่อไม้มันสิมี หม่องแก่ๆจั่งซี้พี่น้อง หม่องแก่ นี่เขียวๆนี่แก่ๆนี่ แกะออก แล้วก็ตัดหางออก หรือผู้ใดสิมักหางยาวๆก็จ่งไว้ก็บ่เป็นหยังว่า แต่ว่าต้องทำความสะอาดเนาะพี่น้อง ทำความสะอาด เฮ็ดเอาอย่างนี้จั่งซี้เนาะพี่น้องห้อยควันไฟห้อยมันไหม้เราก็ลอกออก ดำก็ปาดออก หางก็แก่ๆจั่งซี้ก็ปาดออก เราก็เฮ็ดแบบนี้ไปจนกว่าหน่อไม้เราสิแล้วสิเบิดเนาะจ้ะ ก็ มาเฮ็ดให้มันแล้วก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยจั่งมาเบิ่งเนาะ ว่าเราทำความสะอาดหน่อไม้แล้วแล้ว เราสิไปเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะจ้ะ ความสะอาดแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาเตรียมขั้นตอนต่อไปเนาะ ก็สิมาใส่ถุงนึ่ง หรือว่าทำการนึ่งเนาะพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็สิแบ่งไปเคี่ยน อันนี้มันหลงหูหลงตามาจั่งใด เอาไว้เถอะ ทำใหม่ อีกส่วนหนึ่งก็สิแบ่งไปเคี่ยนเนาะพี่น้อง สิได้กินหลายๆ อย่าง เวลาฟ้าวเนาะ เคี่ยนบ่ทัน เวลากินฟ้าวก็สิเคี่ยนไว้พร้อม บัดนี้เฮาก็สิมานึ่งหน่อไม้ซุมเป็นหน่อเนาะพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ ก็ผ่าพี่น้อง ให้มันสุกไวๆ มันสิได้สุกง่ายจ้ะ เฮาก็มาใส่หวดเลยพี่น้อง เรียงใส่หวด เอาหน่อน้อยลงก้นเนาะ หวดเฮานี่ก็หวดนึ่งข้าวธรรมดา หลังหวดเป็นหวดที่บ่ใส่นึ่งข้าวน่ะ เซานึ่งแล้ว ใส่เข้าไป เรียงเข้าไปสวยๆ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <coughs> สิได้สุกไวๆ แล้วก็สิไปนึ่ง หม้อนึ่งที่เฮาค้างไว้แล้ว เดือดแล้ว สุกลงไปเลยพี่น้อง เฮ็ดแต่เว็นจะว่าค่ำว่ามืด แบ่งไปเคี่ยนนำพี่น้อง เคี่ยนแล้วก็แล้ว ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง ฝนตก ฝนปิดฝาเลยพี่น้อง ปิดฝาแล้วก็รอประมาณจักนึ่งจัก 20 นาทีถึง 30 นาทีพี่น้อง นึ่งสุกหลายมันก็สิเปื่อย เอาพอสุกจ้ะ จั่งมาเบิ่งอีกพี่น้องว่าเฮาสิมาแพ็คหน่อไม้ให้มันแล้วเนาะ คืนนี้จ้ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเกือบ 30 นาทีแล้วพี่น้อง ที่เฮานึ่งหน่อไม้ไว้ ก็สิได้ปลงลงมาแพ็คใส่ถุงแล้วพี่น้อง โดนหลายก็บ่ดี สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาแพ็คพี่น้อง เรามาแพ็คหน่อไม้กัน เราก็เตรียมถุง เตรียมเหล็กคีบพี่น้อง เหล็กคีบมาจุ่มน้ำ หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วแล้ว อย่าเอามือบายเด้อพี่น้อง ดึงมาเลย ใส่เหล็กคีบ ใส่อีกจักหน่อ หลังจากนั้นเราก็สิมาซีลไล่อากาศออก จุ่มลงในน้ำจั่งซี้พี่น้อง ค่อยๆไล่อากาศออก หน่อไม้เราสิอยู่ได้โดน บ่มีอากาศ แต่ว่าอย่าให้น้ำเข้าเด้อ บิดไว้บัดนี้ ปิดล็อกไว้ แล้วก็ยางมัด การซีลไล่อากาศ ถุงมันสิแนบอยู่กับหน่อไม้ เพราะว่ามันบ่มีอากาศเนาะพี่น้อง หน่อไม้เราก็สิบ่เสีย บ่เสียง่าย แล้วก็รัดถุงเลยพี่น้อง จ้ะ ข้อสำคัญหลังจากนึ่งหน่อไม้แล้ว อย่าให้มือเราถืกหน่อไม้ ให้หน่อไม้เข้าถุงเลยนะพี่น้อง แล้วเราก็สิมาเฮ็ด เฮ็ดจนว่าหน่อไม้เราเบิดเนาะพี่น้อง จ้ะ ส่วนสำหรับหน่อไม้ที่เฮาเคี่ยนเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดคือกันกับหน่อไม้เป็นหน่อคือกันล่ะพี่น้อง เอาใส่หวดนึ่งแล้วก็ใส่เหล็กคีบที่เฮาลวกน้ำร้อนแล้วพี่น้อง มาคีบใส่ถุง แล้วก็ซินใส่น้ำ <laughs> ซินน่ะ เครื่องซินเฮาจ้ะ ไล่อากาศออกคือเก่า เฮ็ดแบบเดียวกันเนาะจ้ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยเนาะพี่น้อง เป็นวิธีที่หลีกเลี่ยงจากการนึ่งในถุงเนาะ นึ่งพร้อมถุงจ้ะ มันก็บ่รู้ว่ามันสิอันตรายน้อยหลายละ อันนี้ก็คือ แต่ก่อนเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปีกายนี้แม่สองเฮ็ดทดลองไว้สามสี่ถุง ห้าถุง มันก็อยู่ได้โดนพี่น้อง เป็นปีพู้นล่ะ บ่เสีย ก็แสดงว่าวิธีนี้ได้ผลอยู่พี่น้อง ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีแนวกินเนาะจ้ะ ลืมบอกพี่น้องไป ก่อนเฮาสิ <coughs> หน่อไม้เคี่ยนนี่ก็เอาเกลือมาคั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่คือน้ำที่แม่สองคั่นแล้วเนาะ ตอนคั่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่มีคนถ่ายเนาะจ้ะ มันเดิกแล้ว <laughs> มันเดิกแล้ว ผู้ใดก็ มันค่ำแล้ว มันก็บ่ถึงกับว่าเดิกดอก ผู้ใดก็ฝนตกพร้อมเข้าบ่อนหมดแล้ว แล้วก็การคั่นเกลือเนาะพี่น้อง การคั่นเกลือก็สิเฮ็ดให้หน่อไม้เฮานุ่ม หน่อไม้เฮาอ่อน เฮาปั้นได้เป็นก้อนจั่งซี้พี่น้องจ้ะ เฮาปั้นได้เป็นก้อน เวลาเฮาเอาไปนึ่ง เฮาก็ไปเรียงลง เรียงใส่หวด เรียง เรียงลง เวลาเฮาสิใส่ถุง เฮาก็ใส่ทัพพีหรือว่าใส่เหล็กคีบนี่ คีบเข้าถุงเลย มันก็สิคีบได้ง่ายเนาะพี่น้องจ้ะ พอนึ่งแล้วแล้วเนาะพี่น้อง พอนึ่งแล้วแล้ว เฮาก็ปล่อยให้มันเย็นเนาะ ปล่อยให้หน่อไม้เฮาเย็น แล้วเฮาก็สิมาซ้อนถุง พอเย็นแล้วเฮาก็เอาถุงมาซ้อน แล้วก็เอายางรัดไว้อีกซ้อนหนึ่งเนาะพี่น้อง กันมันแตกเนาะ กันมันแตกมันรั่วจ้ะ กันอากาศเข้าอีกชั้นหนึ่งเป็นการเซฟ ซ้อนถุงแล้วแล้วเนาะพี่น้อง พอเราซ้อนถุงแล้วแล้ว เฮาก็หาเชือกฟาง หาปอฟางนี่พี่น้อง มามัดตรงนี้เนาะจ้ะ มัดให้กะว่ามันอยู่ละ มัดผู้ใดก็สิมัดเป็นอยู่ละ แล้วก็มัดใส่สองข้างจ้ะ เฮ็ดเป็นต่องจ้ะ เฮ็ดเป็นต่องห้อยไว้ หาไม้หาเสามาห้อยไว้หม่องที่ปลอดภัย เด็กน้อยเอาไม้แหย่ไม้ตีบ่ถึง หรือว่าแสงแดดบ่ส่องเนาะจ้ะ เป็นการเก็บถนอมอาหารตามฤดูกาลเนาะจ้าพี่น้อง จ้า นี่แม่สองก็คือสิจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ จั่งคอยติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องว่าแม่สองสิหาหยังมาฝากจากช่องสรรหามาฝากเนาะค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ